นางสาวทิพานันสิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานการประชุมกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบฝนตกหนักได้กำชับให้บูรณาการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายใต้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติทำงานเชิงรุกตาม สิบสาม มาตรการรับมือฤดูฝนที่ได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้อย่างเคร่งครัด และขอให้ทุกฝ่ายเร่งบูรณาการการทำงานเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยความรวดเร็วไม่ซ้ำซ้อนและโปร่งใส โดยมีข้อสั่งการเพิ่มเติมจาก สิบสาม มาตรการเดิมโดยพื้นที่กรุงเทพมหานครให้แต่ละหน่วยงานมอบหมายให้มีผู้ประสานงานติดตามกับกรุงเทพมหานครเพื่อให้สามารถเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงที และหากมีสิ่งใดต้องดำเนินการเร่งด่วนและติดขัดให้รายงานรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีทันทีพลเอกคงชีพตันตราวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกระทรวงกลาโหมด้วยหน่วยทหารทุกเหล่าทัพที่มีที่ตั้งในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้กระจายกำลังเครื่องมือช่างและเครื่องสูบน้ำตามสั่งการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสนับสนุนทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆและจิตอาสาเร่งเปิดทางน้ำและระบายน้ำออกจากพื้นที่น้ำท่วมขังในชุมชนและเส้นทางต่างๆที่เป็นปัญหาการจราจรรวมทั้งจัดยานพาหนะช่วยอำนวยความสะดวกการเดินทางและการสัญจรของประชาชนทั้งนี้ยังได้กระจายกำลังสนับสนุนมาตรการป้องกันน้ำท่วมของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลต่อเนื่องเพื่อป้องกันแก้ปัญหาน้ำท่วมและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนด้านพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ฝนตกหนักส่งผลให้มีน้ำท่วมขังในพื้นที่กรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่จึงได้ปรับแนวทางแก้ไขปัญหาจราจรและอำนวยความสะดวกให้ประชาชนในช่วงที่มีฝนตกหนักโดยสั่งการให้ตำรวจจราจรทั้งหมด สามพัน นายเข้าประจำจุดทางร่วมทางแยกที่สำคัญเพื่อเร่งระบายรถแต่เนิ่นๆลดปริมาณการจราจรแต่ละเส้นทาง นอกจากนี้ยังได้ประสานไปยังขสมก.เพื่อขยายเวลาการเดินรถแล้วรวมทั้งแจ้งสถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆให้พิจารณาเวลาเลิกเรียนหรือเลิกงานก่อนเวลาด้วย
แต่ละพื้นที่ก็ให้ประสานกรณีที่สามารถเลิกเรียนเร็วได้ ตรงนี้ก็ได้มีการประสานไปส่วนหนึ่งแล้ว ในประการต่อมาก็มีการประชาสัมพันธ์ในส่วนของหน่วยงานในพื้นที่ ถ้ากรณีที่ท่านไม่มีงานอะไรจะเป็นแบบเร่งด่วนกลับเร็วได้ก็ขอให้เดินทางออกไปก่อน เพื่อที่จะช่วยกันในเรื่องของการบรรเทาปริมาณการจราจรบนผิวการจราจร
นอกจากนี้ยังได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็วอำนวยความสะดวกและติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหากเกิดเหตุรถเสียในอุโมงค์และสะพานเตรียมรถยกในการเคลื่อนย้ายรถออกจากช่องทางจราจรอีกทั้งยังได้เตรียมตำรวจชุดช่างจากตำรวจจราจรตามโครงการพระราชดำริช่วยซ่อมแซมในเบื้องต้นหรือช่วยเหลือประชาชนในกรณีฉุกเฉินโดยสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่โทร หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด กัลยาคงยั่งยืนรายงาน